สาม สอง หนึ่ง อะไรอะร้องไห้เฉยเลยอะ
ผมต้องมากินของประหลาด
เฮ้ยไม่ต้องกังวลไป นี่คือการกลับมาอีกครั้งนะคะของพวกเราเหล่าแก๊งเกรียนกับของจริง vs
ของจริงปลอม
เอา
ของปลอมเย้หุยครั้งที่แล้วเราเจอไปเด็ดมากนะไม่ว่าจะเป็นเยลลี่ผ้าอนามัยมีแบบโหอะไรเยอะมากเลยอะ
ไม่รู้จำกันได้หรือเปล่า
ถุงยางถุงยางถุงยาง
เออถุงคือลูกอมถุงยาง
อ่า
อืม
แล้วก็ยังมีแบบหุยหลายอย่างมากเลยในช่วงที่โควิดระบาดใหม่ๆนะก็จะมีแบบหน้ากากเยลลี่เป็นขนมต่างๆซึ่งครั้งนี้นะคะเราได้ทำการสั่งซื้อของที่แบบว่าดูประหลาดที่สุดเท่าที่เคยสั่งมาเลยจะมีแบบว่าทั้งของกินแล้วก็มีทั้งของที่
อืม
ไม่ควรกิน
เออไม่ควรกิน
แต่จริงมันก็กินได้อะนะ
ก็ <laughs> แล้วแต่ก็ถ้าอยากกินก็กินอ่ะถ้าอย่างนั้นนะคะเดี๋ยวเราแบ่งฝั่งกันก่อนพี่โม่จะอยู่กับพี่ไหมเป็นทีมที่หนึ่งส่วนแป้งกับพี่กิตจะอยู่เป็นทีมที่สอ
เราฝากความหวังไว้ที่โม่ละ
ง เอาล่ะเราจะให้น้องปลางนะคะเป็นคนที่คอยจัดเตรียมของให้กับเรารอบแรกเราจะมาเลือกกันก่อนว่าคุณจะเอาเบอร์หนึ่งหรือว่าเบอร์สอง
เฮ้ยเออ
เปล่าชนะได้เลือก
โอเค
เปล่ายิงจบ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 
เอาอะไร
ไม่น่าเลยเนาะ
ไม่น่านะ
เอาอะไรดี
เรื่องอะไร
เบอร์หนึ่ง
ใช้จิตวิญญาณของคุณ
เบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่ง
อืม
เอาละครับ
งั้นแป้งเลือกเบอร์อะไร
เบอร์หนึ่ง <laughs> ได้ปะ
แบ่งกันเหรอ
โอเคงั้นพี่โม่เบอร์หนึ่งแป้งเบอร์สองขอเปิดประเดิมอาหารของจริง
แบ่งกิน
vs ของปลอม number one
อันไหนเบอร์หนึ่ง
นะ
อันนี้เบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งนะครับผมเบอร์หนึ่ง
อันนี้เบอร์สองอันนี้เบอร์หนึ่ง
โอเค
อ่าเปิดพร้อมกันนะ
<laughs>
เฮ้ยอย่าดมดิ
ผมได้กลิ่น
กินอะไร
กลิ่นกับนี่แหละหม้อเนี่ย
อ๋อลืมล้างลืมล้าง ซีรีส์ของจริง vs ของปลอมของเรานี่เริ่มอัปเกรดนะเพราะว่าตอนแรกเนี่ยยังเป็นถาดแบบถาดไหว้เจ้าอยู่เลย
อืม
อ่า
อันนี้เริ่มเป็นถาดทอง
ถาดทองซาวอ่ะ
อ่า
ถาดทองซาว
ไปครับสามสองหนึ่งเฮ้ยว้าย
อะไรอ่ะ
ตกใจอะไรอ่ะ
แมลง แมลงตัวเริ่มเลย
เฮ้ย
หมัด
อุ้ย
หมัดบัว
คือมันมันอารมณ์เหมือนหมัดหรือ vs เห็บหรือยังไง โอ้โห
เก็บหมัด
ไม่มันหน้าตาน่ากินแปลก
เฮ้ย
เหมือนเค้กเหรอ
กลิ่นช็อกโกแลต
ฮะ
มีกลิ่นช็อกโกแลตครับ
เหรอ
ใช
ขอจิ้มหมัดได้ไหม่
ๆเฮ้ยแล้วเนี่ยเนี่ยอันนี้ช็อกโกแลตเปล่า
ช็อกโกแลตน่ากินน่ากิน
อันนี้ อันนี้เอาตรงๆนะเราเจอกันทุกงานวัดอยู่แล้ว
อ๋อ
ทุกงานวัดนี่เรากินกันเป็นประจำอยู่แล้วมันก็เป็นเหมือนกับเอ่อเอามาล้อกันนะคะเพราะว่าคงไม่มีใครเอาหมัดทอดกินแน่นอน
บอกพ่อค้าเอาไม่เค็ม
อ่า
ฟาดเขาห้าห้าฟืดไม่เค็ม
ไม่ เผ็ดไหมเอาไม่เผ็ดพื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 ด
เผ็ดเลยเออ
มาถึงนี่ปากเบิร์นเลย
เอาไปดึง
เอาไปดึงขา
เอ้า
ขาไปดึงขาทำไมอ่ะ
มันทำไม
เอาละครับโหยอย่างที่เราเห็นเมื่อกี้คือพี่ไม้ที่เขากินไปอ่ะเป็นขาของเห็บนะคะ
ช็อกโกแลต
แล้วเป็นช็อกโกแลตด้วยนี่จะเห็นว่าน้องเหลือแค่สามอันเท่านั้น
อ๋อขาด้วนไปหนึ่ง
แล้วข้างในเป็นอะไรอ่ะ
โอ้อยากรู้ข้างในอ่ะอ่ะ
เอามีดเอามีมีดไหมมีมีดไหม
ลองลองไหมฮะ
เดี๋ยวเราขอเอามีดหั่นเลยดีกว่า
หรือจะเอาเอาช้อน
โอเคเลยครับ
อุ้ยตื่นเต้นอ่ะ เฮ้ยแล้วคือมันมีคนที่ทำเค้กแนวนี้มาขายจริงๆเหรอ
แล้วใครซื้อ
พี่ป๊อป
เรานี่ไง
พี่ป๊อปซื้อมา เอาแหวกนะครับแหวกนะครับ
เอาล่ะ
โอ้
เฮ้ย
เฮ้ยน่ากินน่ะ
มีเลือดน้อง
ขอดูข้างใน
อ่ะแป๊บ
หัน
หน่อย
หนึ่ง
หันหันให้ดูหันให้ดู
นี
มีเลือดน้อง
่
ข้างในมันแดง
เฮ้ย
น่ากินเฉย
ข้างในคือน่าจะเป็นสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่
ชีสเค้ก แต่ว่าพอเราดูด้านหน้าเนี่ยเหมือนน้องกำลังบินอยู่นะ
เหมือนกลางปีกใช่ไหม
โอ้ย
ๆมันบินไม่ได้
เฮ้ย อันนี้ข้างในข้างในข้างใน
อ่ะ
เออ
นี่
อ่ะของเรา พี่กิตเราพยายามเนาะอ่ะขอดูดูข้างในของเราค่ะ
อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวให้ลูกทีมผมชิมไหม
ครับ
ครับผม
ให้ลูกทีมผมชิม
โห
เฮ้ยอยากชิมมั่งอ่ะ
นี่น่ากินอ่ะ
อยากคุณอยากชิมเหรอ
เป็นไงฮะ
อืม
มันเป็นมันเป็นเค้กอะไรอ่ะ
เค้กหมัก
อยากโดนหมัดไหม
รสชาติ
รสชาติอะไร
ยังไง
สตรอเบอรี่ข้างนอกมันเป็นเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไร
น้ำตาลปะ
น้ำน้ำตาลแบบ
ผมชิมผมชิมด้วยผมชิมด้วย
ยุ่ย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 ลอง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 
อ่ะ
น้ำตาลยุ่ยๆ
โหเป็นเป็นการทรมานน้องบี้
ทำไมตัดดีดิ
เป็นน้ำตาล
ปกติเห็บหมันที่เขาจะบี้กันอยู่แล้ว
นิ่ม ข้างในเป็นสตรอเบอรี่
อืม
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 วานิลาสตรอเบอรี่
อืม
อืม
โห
หวานเจี๊ยบเลย
หวานเจี๊ยบ
หวานมาก
มันอาจจะต้องหวานเจี๊ยบเพราะว่าตรงข้างนอกเนี่ยเขาเป็นน้ำตาลไง
ใช่
อืม
เวลาเขาได้ทำรูปร่างหรืออะไรก็แล้วแต่อ่ะเฮ้ยแต่ถือว่า create ดี
ครับ
มันมีรูปลักษณ์เดียวเหรอไอไอตัวเห็บเนี่ยเห็นว่า ในในเพจเขามีหลายสีป่ะหรือมีสีเดียว
เอ ออาจจะมีสีน้ำตาลด้วยนะ
ผมเห็นอันนึงที่เขาทำแบบเหมือนมีเลือดมีเลือดเหมือนทำด้วยน้ำหนองแบบปูดๆไงผมก็ไม่รู้
แบบเรียวอ่ะ อ๋
มีด้วยเหรอ
อ
เคยเห็นอยู่ใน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 พวกตาม Facebook แยมหรือเปล่า
เหมือนฟรุตอะ
เหมือนเยลลี่
อ๋อ
เหมือนเหมือนเยลลี่อะทำเหมือนไข่หมักนะข้างใน
เยลลี่อ่ะ
เฮ้ยจริงจริงจริง
มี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 เห็นไหม
เฮ้ยอยากให้ทุกคนซูม
เหมือนเยลลี่เยลลี่อ่ะ
นี่นี่นี่
เยลลี่แบบเม็ดเม็ดอะกลมๆอะ
โอ้ no
น้องมีไข่ด้วยนะคะนี่ตรงนี้ เฮ้ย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 เราอยู่ทีมนี้เราต้องกินแค่แมลงทอด
เออ
โห
ถ้าคนถ้าคนจินตนาการสูง
มีอะไรบ้างเนี่ยมีมีรถด่วน
มีจิ้งหรีด
มีจิ้งหรีด
แต่มันเป็นของที่คุณกินกันอยู่แล้ว
ครับแล้วก็มีดักแด้ทอดนะ
อร่อยอร่อย
อืม
จะบอกว่าร้านนี้แซ่บมาก
จะบอกว่าแป้งดีใจมากกว่าที่ได้เนี่ย
อืม
ให้ให้ให้ชิมแค่จิ้งหรีดตัวเดียวจิ้งหรีด
เอาจิ้งหรีดใช่ไหม
ถึงพริกถึงขิง
อืม
รู้สึกถึงฤดูร้อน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 
ทำไมต้องซื้อด้วย
อ๋อจิ้งหรีดไงจิ้งหรีด
จิ้งหรีดมันจะจิ๊ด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 
เป็นไง
แมงวัน
แมงวันนะ
โอเคงั้นไปที่อันต่อไป อุ้ยอิจฉานะเนี่ยอยากกินเห็บ เอาล่ะรอบต่อไปนะคะทางฝั่งเราจะเป็นคนเลือกก่อนบ้างเพราะเมื่อกี้เราได้กินแมลงอ่ะ
อืม
อยากกินเค้กเนี่ย
เออเราอยากกินแบบพวกอะไรอร่อยๆบ้าง
เอาแล้วแมลงไม่อร่อยเหรอ
อร่อยเหมือนกันแต่อยากได้แบบของ
แซ่บ
ของหวาน
หวานๆงั้นเราขอเลือกเบอร์หนึ่งครับ
งั้นผมเลือกเบอร์
คิดดีคิดดีคิดดีใจเย็นใจเย็นคิดดี
เบอร์สอง
เฮ้ยบ้านะ
คิดนานนะ
เฮ้ยโอ้โหพี่โม่
เฮ้ย
เฮ้ยมันดูหนักๆนะ
รอบ
หนักปะ
รอบนี้ไม่มีช้อนนะ
เฮ้ยทำไมหนักหนัก
แปลกๆนะแปลกๆนะ
เฮ้ยหนักๆนะ
เฮ้ยจะไปชั่งน้ำหนักทำไมอ่ะ
เฮ้ยหนักๆนะ
เฮ้ยทำไมของผมมันร้อนๆอ่ะ
เฮ้ยของเราเย็นเปียบเลย
อาจอาจจะใช่
เฮ้ยจริงว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอะไร
จับดิอุ่นๆ
เฮ้ย
แรงมาแรงมาล่ะ
นี่มันอุ่นๆนะ
จริงมันอุ่น
อุ่นจากอะไรอ่ะ
มันเอาเข้าไมโครเวฟมาเปล่า
ไม่รู้มา
เอาอย่างเดียว
เอายัง
สาม สองหนึ่ง ว้าวอันนี้น่ากลัวโอ้โห
โอ้ย โอ้ยนี่มันอึ่ง
อุ่นๆนี่ไง
ไม่
น้อง
น้อง
แป๊บนะ
มันอึ่ง
อันนี้มันอึ่ง
เออ
อันนี้มันกบ
มันอาจจะน้องอาจจะหาไม่ได้ก็ได้
สปีชีส์เดียวกันสปีชีส์เดียวกัน
เออหรือหรือไม่ก็เขียดอ่ะเออ
เออแต่นี่คือแบบคือน่าจะใกล้คลอดอ่ะ
แล้วแล้วขอโทษนะอันนี้อันนี้อันนี้เขามีอะไรมาให้ด้วยอ่ะ
ตัวน้องใหญ่มาก เอออุ้ยมี prop ครับ
ไข่ไข่กบเหรอ
นี่นี่นี่ทุกคน
อันนั้นเป็นแมลงจากจานที่แล้วครับ
น้อง
อ๋อ
น้องกินแมลง
อ๋อ
นี่ไงเป็นแมลงเหมือนแบบอารมณ์เห็บหมัดอะไรอย่างงี้เอามาวางไว้น้องกินอยู่แล้วใช่ปะ
อ๋อ
เออน้องจะกินแมลงไง
ล่ะ อุ้ยน่ารักอ่ะ
อ่า
ผมขอตัวหนึ่งได้ไหมมาดูหน่อย
อ่ะอ่ะอ่ะ ซึ่งแมลงนะคะหน้าตามันก็จะแบบยึกยือยึกยือเป็นเหมือนอารมณ์เศษช็อกโกแลตเนี่ยแหละทำให้มันดูน่ารัก
อ่าแล้วอันนี้ อันนี้อะไรเลือดเหรอ
อันนี้น่าจะเป็น
เลือดจากตัวที่แล้ว
อ๋อเลือดจากเห็บหมัดตัวที่แล้ว
เลือกกับเลือกกับตัวที่แล้วแต่มาตัวนี้
เราเราจะเอามาโรยได้ใช่ไหม น่ารักมากเลยคือเขาอ่ะให้เป็นแยมสตรอเบอรี่มาเพื่อเอาตัดเลี่ยนเนาะอย่างที่บอกว่าเมื่อกี้เค้กของพี่ไม้อ่ะมันเป็นเหมือนแบบชีสเค้กหวานๆ
ครับ
ใช่
อืม
แล้วตัวสตรอเบอรี่อ่ะมันจะมีความเปรี้ยวทำให้มันตัดกันนะคะ
ครับ
ใช่ไม่ไม่น่าล่ะ
เราผ่าก่อนแล้วค่อยราดโอ้โหสุดยอดเลย
ได้เอ อเหมือนของจริง
เอาพาพาพา
อันนี้ส่วนอันนี้ของผมเป็น
ครับ
กะเพรากบแล้วก็มี
<laughs> มีกบตัว
กบทั้งตัว
ไหนดูดิ
มาให้ด้วย
ย่างเรียบร้อย
เออ นี่ก็เจ๋งอยู่นะแล้วประเด็นคือความน่ารักของปางคืออะไรรู้ไหมเอาข้าวมาให้ด้วย
กินเป็นไหมเนี่ยไม้อะ
ไม่เป็น
เอาจริงมันมันเหมือนไก่เว้ยหลับหลับตากินดู มันเหมือนไก่จริง
เอาละครับพี่ไม้ผู้
มันเยอะ
ผู้ยังไม่เคย ไม่มันกินช้อนเปล่าดูน่าเกลียดมาก
หลับตากิน
ตากิน
<laughs> อ๋อหลับตากินจนตักไม่ขึ้น
ๆกินดูว่ามันมันไม่เป็นไรอืม
หนักไม่ขึ้นหนักไม่ขึ้นหนักไม่ กะเพราราชากะเพรา
ลอง
อืม
มันจะกรุบๆเพราะมันมีกระดูกหน่อยนึง
ไก่
มันกรุบผมไม่ค่อยชอบมันกระดูกกันแหละ
อ๋อ
รสชาติมันเป็นไงเหมือนอารมณ์ข้อไก่อะไรอย่างเงี้ย
เหมือนกินกระดูก
แต่ว่า
โอเคคือ
แต่มันเหมือนไก่แต่กระดูกมันเยอะอะ
เขาน่าจะสับไงสับรวมกัน
ใช่ใช่ใช่
ใช่
แค่นั้นเลย
เฮ้ยเฮ้ยกินแค่กะเพรามันไม่รู้เรื่องเอาฉีกขาเป็ดฉีกขาเป็ด
กบกบ
กบ
แต่ไม้กินในชิ้นเนี้ยอร่อย
เผื่อใครไม่เคยกินกบ
ครับ
ไม่ต่างอะไรกับเนื้อไก่
เออ
ฉีกไป
อืม
จะบอกว่าน่องกบอ่ะเป็นน่องที่ดูแบบเนื้อเขาสวยแล้วก็เนียนมากนะคะ
ด้วย
เออเหมือนเนื้อไก่จริง
เนื้อไก่
ไม่ไก่เลย
ไก่เลยเหรอ
ไก่จริงลองลองมา
เฮ้ยนี่ นี่กบปลอมไหมเนี่ย นี่กบปลอม
เอาเอากบปั้นเป็นเป็นเนื้อไก่มาปั้นกัน
เออ
เก่งจัง
ลงทุนเนาะ
เทคโนโลยีดาวไหนเนี่ย
มาดูของเราบ้างดีกว่านะคะน้องกบตูดเนาะอันนี้น่าจะเป็นอึ่งอ่างนั่นเองเฮ้ย คือชอบหน้าน้องมากอะให้ซูมเข้ามาดูใกล้ๆหน้าเขาจะดูแบบโกรธโกรธ
อืม
เหมือนโกรธที่ใครแบบว่าจะมา
เอามาทำ
จะมาเอานิ้วจิ้มเขาเพราะเขากำลังพองตัวอยู่นะคะ
ไหนลองจิ้มดิ
แต่อันนี้มันเหมือนมันเขาแบบแมลงเป็นๆมามาชุบมันเอช็อกโกแลตเปล่า
ไม่ใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ยใช่หรอ
ไม่รู้ดิ
ไม่น่า
ลองลองลองตะกี้ลองดิ
งั้นหนูลองนะ
อ่ะ
อ่ะ
จริง
แมลงทอดชุบช็อกโกแลต
ว่าแล้ว
แมลงทอดชุบช็อกโกแลต
เออ
รอ
ใช่
จริง
ผมก็ว่าอยู่มันแปลก
ข้างในเป็นแมลงเหรอ
ใช่แมลงเลย
อ
เฮ้ยตีลกอ่ะ
ๆน่าเป็นพวกเอ่อจิ้งหรีดแหละ
ใช่
อี
แต่ว่าเป็นความแบบเข้ากันดีนะมันเหมือนเรากินช็อกโกแลตแล้วมันมี texture กรอบๆนี่คือวิชาการผ่าตัดชำแหละกบ
เอาไม่ผ่านตรงกลางเหรอ
วิเอาผ่าผ่าตรงนี้ดีกว่าหูสงสารหน้าน้องอ่ะ
ผ่าแนวขวางเนี่ยมันดูแปลกๆเลย
เหรอ
เออมันแปลก
อย่างนี้เลยเหรอ
เอาแนวเฉียงมาล่ะ
อ่า
อย่างนี้แล้วกันอ่ะเสียงอย่างนี้อ่ะ
อ่า
นี่นะครับผม
คุณใช้ปานวารี
ยออุ้ยสงสารน้อง
เฮ้ยข้างในน้อง
เฮ้ยข้างในไม่ใช่เหมือนของพี่ไม้
โร
เป็นเป็นไส้ช็อกโกแลตค่ะเพราะว่าไข่กบอ่ะลูกออสมันจะเป็นสีดำเขาก็เลยใช้ไข่เป็นสีดำลงไป
แล้วก็ราดราดนี้ลงไปอ่ะ
เออเออราดราดให้มันดูสมจริงดูแบบว่าดูสยอง
ตายแล้วน้อง
น้องตุย
เฮ้ย
อ่า
เหมือนน้องโดนรถทับมาก่อนอ่ะ โห โคตรน่ากลัว
แหวกอีกแหวกอีก
อ
อือื
มและนี่ก็คือชั่วโมงการผ่าตัดน้องอึ่งนะครับผม
ติดเหลืองไหม
เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูดีกว่า
<laughs>
<laughs> ว่ารสชาติจะเป็นยังไงบ้างสำหรับน้องอึ่ง
ครับ เอาขาก่อนนี่เด็ดเด็ดเด็ดขาใช้มือเลย
โอ้โหเหมือนเหมือนพี่โม่
เออใช้มือเลยบิดบิดขาออกเออเออกินนะ
เอ้ยช็อกเหมือนช็อกโกแลตขาวว่ะหัวว่าช็อกโกแลตว่ะ
เฮ้ย คล้ายๆนะ
อืม
ขอจิ้มนี่หน่อยเพื่อความแบบเงินอ้ว
แง่ แง่
เค้กเขาต้องยอมรับว่าหอมมาก
อืม
หอมอร่อย
เดี๋ยวคุณคุณลองกินเนื้อขนมปังเลย
ต่อกันด้วยการกินด้านในนะคะ
ครับ
ด้านนอกอ่ะชอบตรงที่เขาแบบทำเป็นจุดๆอ่ะเหมือนหนังคางคกหนังกบจริงๆเลยเนาะ
อืม
แล้วสีก็คือแบบสมจริงเหมือนมาก
ฮะ
ใช่ครับ
ขอกินเฉพาะข้างใน
วางเค้กนะ
อืมข้างในมีไส้กบอยู่ด้วยนะคะ
อืม
ไส้กบ
ช็อกโกแลตกับสตรอเบอรี่ตีกัน
อืม
มันไง
เอาที่พี่ไม้บอกมันเป็นเม็ดบีด
ไม่บิ่มกันเหรอ
อืม
เม็ดบีดจะแตกแต่ว่า อันนี้จะเป็นบลูเบอร์รี่
อ๋
เฮ้ย
อื
เอ้าไม่ใช่ช็อกโกแลต
อ
ม
เหรอ
สีมันเลยเข้มๆหน่อย
ใช่ใช่ใช่ ถูกต้องอุ้ยอร่อย
ผมขอกินเฉพาะตัวเนื้อเค้กได้ไหมรู้สึกว่าน้ำตาลปั้นเขาเยอะ
ได้ได้อะ
คุณแงะหน้าน้องกินดิ
ทำไรอ่ะอ้าปาก
ทำให้น้องอ้าปากให้ได้หายใจ
แฮ่
เนี่ยแล้วเอาแมลงใส่เข้าไป
บาบ
แฮ่เออน้องกินแมลง
เออแต่ใคร เฮ้ยโคตรเจ๋ง
สุดยอด
คือเป็นเค้กที่สามารถเอามาทำเป็นธีมปาร์ตี้กับเพื่อนได้
เออ
โคตรดีอ่ะ
ครับ
แล้วเค้กอ่ะคือมีความนุ่มละมุนแล้วก็เนื้อมันละเอียดมากนะคะ
เอาง่ายๆคืออร่อยแหละ
อร่อยอร่อย
อืม
เออเค้กอร่อยจริง
เยี่ยม
อืมอร่อย
ครับ
หน้าน้อง
และนี่ก็คืออึ่งไข่เค้กของจริงกับกบกะเพรา โหสุดยอด create มากนะอันนี้เอาไปเลยสิบคะแนนแป้งให้ความสมจริงแล้วก็ให้ความที่หน้าน้องได้กิน แมลงด้วย ผ่านมาอันที่สามแล้วนะคะใกล้ถึงโค้งสุดท้ายของเราแล้วเพราะเรามีทั้งหมดสี่โจทย์ด้วยกันในวันนี้
อืม อ่า
เฮ้ย
ต้องบอกเลยว่าโจทย์ต่อไปเนี่ยปังทำหน้าแบบแปลกๆไม่รู้เห็นแบบจุ๊กจิ๊กจุ๊กจิ๊กจุ๊กจิ๊กแล้วก็ทำหน้าแบบ
ทำไมอ่ะ
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนิดนึงพี่แป้ง
มี มีมีกรีดร้องอยู่ข้างนอกด้วยเอา
อะไรอะไร
อันนี้เบอร์อะไรอันนี้เบอร์อะไร
เบอร์สามอันเนี้ยหนูว่านะจะให้ทุกคนลองจับดูก่อนเดี๋ยวยกดูว่าชอบอันไหนเพราะว่ามันทำใจยากจริง
ทำไมอ่ะมันมันมีน้ำหนักเหรอ
มันใจยากจริง
ๆอืม
อ่ะพี่จับอันนี้อ่ะ
ยังไงยังไง
อ่ะอันนี้หนึ่ง
ไหนผมด้วยผมด้วย
อ่ะให้ไปหมดด้วยอ่ะทุกคนจับ
อันนี้เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
อ่า
เออเหมือนถวายสังฆทาน
อันนี้เบอร์อะไร เบอร์สอง
อ่ายกยกหัวยกขึ้น
มันไม่ค่อยหนักนะสองอันไม่ค่อยหนัก
ไหนไหนลองลองอ่ะแล้วให้คุณเลือกก่อนเลย
ผมขอเบอร์ที่ เฮ้ยพี่กิตว่าไงเบอร์นี้
พอกัน
<laughs> เหมือนอุทิศส่วนกุศลเลยนะ
เป็นไรพากินสันเหรอ
อืม อันนี้ไม่ใช่สั่นสั่นดูมันน่าจะอันนี้แหละ
อ๋อ อ๋อ
อันนี้นะ
เออน่าจะอันนี้แหละ
อันนี้
อ่ะเราอันนี้เฮ้ยพี่กิตบอกใช่อันนี้บอกใช่
ได้ มา
อันนี้ต้องเป็นของดีของดีประจำตำบล
อยากให้แป้งเปิดเลยครับ
สู้นะเจ๊
โอเคครับ เอาละครับผมและอันต่อไปโจทย์ของจริง vs ของปลอมของเราคือสั่นก่อน สามสองหนึ่ง
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
หูดับไปข้าง
ตุ๊กแกไง
โอ้โหตัวโคตรใหญ่เลย
โอ้โห
กินได้ไหมเนี่ย
ไม่แล้วพี่กิตแล้วพี่กิตบอกว่ามันใช่ไง
ก็ใช่ไงก็ตัวนี้ไงจะอยากได้ตัวนี้
อ่าของของปลอมนะฮะเผื่อใครกลัว
อันนี้มีสองหางด้วยแนะนำนะผมสาธุด้วยฮะ
อ่า
ทำไมอ่ะมันมันเป็นอะไรคือถ้าจิ้งจอกมีสองหางเหรอ
ตุ๊กแกสองหาง
แก
จอก
สติไปหมดแล้ว
จอตี
สติไปหมดแล้วตุ๊กแก
เหลือเรือ
ตุ๊กแกสองหาง
เออ
ไม่แล้วประเด็นคือไอตัวปลอมนี่เหมือนจริงไอตัวนั่นก็เหมือนจริง
แล้วลูฟี่มาทำไมอ่ะ
ไหนทำทำเออลูฟี่มาไง เอาเอาใส่
อ๋อ
ลูฟี่ผู้ปราบ
มาทำไม
อ๋อนี่ลูฟี่ผู้สู้กับ
ตุ๊กแก
เจ้าทะเล
นี่ไง
โกโบโนโบโน
เจ้าทะเล ไม่ใช่เจ้าทะเล
โอ้จริงว่าใจสั่นเลยอ่ะ
เขาทำเหมือนมาก
เหมือนอยู่นะ
โอ้นี่เค้กนะแต่เหมือนมาก เดี๋ยวเราลองผ่าดูดีกว่ากับเค้กตุ๊กแกอันนี้
ไม่แล้วเราจำเป็นต้องมีไอตัวนี้อยู่ด้วยไหม
อ่ะ
มี
ให้แป้งลงมือเลยได้เวลาผ่าน้องสุกิต
เอาชื่อสุกิตเหรอ
เออสุกิตเหรอ มีชื่อน้องตั้งแต่เมื่อไหร่
เมื่อกี้เลยในหัวแวบมา
อยากอยากดูว่าลูกตาเขาใช้ลูกตาอะไรคล้ายๆลูกตาปลาอยู่นะ
ปลาทู
เออแล้วก็
เหมือนตาปลาทูทอด
น่าจะน้ำตาลป่ะ
ตรงเนี้ยตรงเนี้ยเหมือนเป็น
เม็ดข้าวโพด
เฮ้ย
อาจจะเป็นเม็ดข้าวโพดแช่แข็งป่ะ
ปั่น
ผมผมแป้งลองเอาไม้ใกล้ๆแล้วลองเอามีดขูดๆแบบ
อย่านะเดี๋ยวน้องเกดหลุดนะอย่าอย่าแรงนะ
เออมันแข็งแข็งอยู่นะอ่ะเชิญ
แข็งครับ
ตัดส่วนไหนก่อนดีกว่า
เอาที่ลำตัวเลยละกันเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าทุกอันเนี่ยที่มันมีอยู่มันจะมีน้ำตาลเคลือบ
ผ่ากลาง อ่า
นะเราขอดูข้างในว่า
งั้น ผ่าเฉียงเฉียงไหม
ในท้องน้องเนี่ยจะมีอะไร คือชอบตรงอะไรรู้ปะ
มันยุบเหรอ
ซ่อมมัน
สีเค้กอ่ะก็เป็นตามเนื้อน้องนะ
ครับ
หูย
เฮ้ยเหมือนสตรอเบอรี่
นี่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 
โอ้นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเราแหวกให้ดู
ครับ
อย่าขยับเยอะเดี๋ยวมันเบี้ยว
อ่ะ อย่าขยับเยอะเดี๋ยวเดี๋ยวหางหัก
เออ
เหมือนเขาอะจินตนาการมาแล้วว่าตัวไหนที่เนื้อข้างในเนี่ยเป็นสีเนื้อเขาก็จะใช้เป็นเลือดสีแดง
เออ ครับ
ส่วนอึ่งอะตัวของอึ่งอะด้านในมันเป็นไข่ที่เป็นสีดำเขาก็ใส่ไข่ดำออกมา
ซิมเบิง
อุ๊ยอยากอยากลองชิมตรงไหนรู้ปะ
ตรงไหน
ลูกตา นี่
เอออยากลองลูกตาม
ทำให้น้องอ้าปากได้ไหม
ไม่เอาจริงนะตาน้องเหมือนตาปลาทูทอดมาก
ใช่
เหมือนมาก
โอ้เขาใช้น่าจะเป็นทองคำอะแปะลงไปเพื่อความมันวาว
ทองคำเหรอ
เออเหมือนเป็นทองคำเปลวนะ
เอาคำเปลวเหรอ
อุ้ย เอะอะกระดุ้งเอะอะกระดุ้งนะ
ไม้หยิบเลยตุ๊กตา
อ่า
อืม
เออเป็นไง
ก็คือแป้งน้ำตาลของเขานั่นแหละ
ครับ
ผมอยากให้น้องอ้าปากผ่าปากน้องให้หน่อยเนี่ย
อีกแล้ว
เล่นอีกแล้ว
แล้วประเด็นคือตอนนี้น้องไม่เหลือตาแล้วนะ
ครับ
คือน่ากลัวกว่าเดิมนะ
แมลงเหลือไหม
มันแรงผมกินไปหมดแล้ว
เอาเหรอ
นี่นี่นี่ดูนี่นะ หวัดดี แล้วข้างในปาก ไม่อยากเชื่อ
มีลิ้นเหรอ
เขาเอาเค้กใส่เข้าไปด้วย
โอ้
ใช่
คือไม่ใช่แค่น้ำตาลเปล่าๆมีเค้กอยู่ข้างในเพื่อให้ดูสมจริงพอคิดว่าน่าจะมีคนพิเรนเหมือนเราโดยการแบบผ่าปาก
ครับ ไอ้ยะ
แล้วหางอะหางอะ
นี่ห่างเหรอ
เขาคิดเผื่อไว้แล้ว
หางเป็นน้ำตาลปั้น
โอ้น้ำคนน้ำตาล
อ่า
เป็นก้อนเลย
โอ้โหทั้งก้อนเลย
ยาว อันนี้คือหนักเลย
ครับ แต่ชอบตรงอะไรรู้ป่ะเขาใช้เป็นเหมือนเอ่ออารมณ์ไอซิ่งอะที่มันเป็นเม็ดน้ำตาลแบบสีสีเรนโบว์อะ
อ่า ครับ
งั้นเดี๋ยวเราลองชิมเลยนะคะ
เอาง่ายๆคือตรงตรงเนื้อเค้กปกติเนี่ยมันอยู่แค่ช่วงลำตัว
ใช่
ส่วนหางเนี่ยเป็นน้ำตาลปั้นล้วน
ใช่เฮ้ยเราเราสามารถลอกหนังน้องออกมาได้นี่ครับ
ลอกหนัง
เนื้อข้างในดูเหมือนว่าจะนิ่มจะนิ่มกว่าที่เห็บนะ
อ่า รอ
ไม่รู้ไม่รู้อันนี้จะมีเนื้อเค้กมากกว่า
อ๋อมันรู้สึกมีเนื้อเค้กมากกว่าเออเหรอ
ใช่ใช่พี่โมลองชิมดิเพราะว่าไอ้ก่อนหน้านั้นน่ะที่เรากินอ่ะ
หรอ
มันจะรู้สึกว่ามันมันนิ่มเหมือนเหมือนชีสเค้กแต่อันนี้จะมีเนื้อเค้กของพี่โมจะเหมือนเหมือนเห็บไหม
เออเป็นเค้กสปัน
เนาะ
อืม
พี่กิตลอง
เทศปัน
มันไม่เหลือเนื้อให้ผม <laughs> โดนควักไส้ควักไส้
นี่ไงเรากำลัง ควักน้องออกมา เนี่ยมันเค้กเลย
นี่คือเค้กปกติอะแหละ
อืม
เค้กสปันอ่ะ
อ๋อ
ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อืม
อืม
รู้สึกเนื้อมันแน่นกว่าตัวกบ
แป้งรู้สึกว่าตัวเนี้ยมันอาจจะเป็นแบบน้ำตาลอะเยอะเขาก็เลยเอาเป็นเค้กอะเพื่อมาเสริมให้รู้สึกว่ามี
ครับ
texture ในการกินมากขึ้นอืมแต่โอเคนะดี
ทำทำเก่งมาก
จริง
ชมเลยอันนี้
ไม่รู้ว่าก้อนละเท่าไหร่นะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นงานที่มัน
อ้าว กินขาดด้วย
งานพิเศษหรือว่าเป็นงานเอาไว้สำหรับเซอร์ไพรส์เพื่อนแกล้งเพื่อนอะไรเงี้ยแป้งว่าเหมาะ
อ่า
ได้อยู่
เหมาะมากอืมแต่
ตัวนี้อ่ะ
ไอ้ตัวเนี้ยอย่าอย่าไปซื้อเอากลับใครซื้อมาเอากลับไปด้วยเลยนะ
ใหญ่มาก
โอเคครับและนี่ก็คือตุ๊กแก จานสุดท้ายแล้วแป้งว่าเราให้น้องปางมาร่วมขบวนการกับเราด้วยดีไหม
ให้น้องปางกินด้วย
ได้
มางั้นขอเชิญปางนะคะมาในเมนูสุดท้ายเลยครับผม
อันนี้อะไร
เชิญหน่องปราง
โอ้โห
เอาให้เลือกไหมอ่ะ
อะไรอะไรเฮ้ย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 อย่าเลือกอย่าเลือก
เฮ้ยให้ปางเลือกให้เลยดีกว่าให้ปางเลือกให้เลยให้อย่าให้ใครอย่าให้ใคร
เออให้ปางเลือกให้เลย
เมนูนี้ไม่ต้องเลือกนะกินด้วยกันหมดเลย
ไอ้นี่ไงแป้งเขาเรียกว่าโอมากาเสะ
อ่าไม่มีไม่มีความร้อนออกมาแสดงว่า
น่าทำนานแล้ว
ไม่มีความร้อนอะไรทั้งนั้น
ครับ
เฮ้ย เหมือนเขามีการ
มีแต่ความร้อน
หลอนด้วยเหรอ เอาละครับผม
ใจเราว่ะ นะ
งั้นเริ่มนะ
ครับ
เมนูที่สี่สามสองหนึ่งเฮ้ยอุ้ย
อุ้ยอะไรอ่ะ
หูยตัวเงินตัวทอง
โอ้โห
โอ้ยมัน
เฮ้ย
อุ
<laughs> ทำไมมั้น
ย
เฮ้ยแล้วแล้วขอโทษอันนี้ก็เนื้อตัวเงินตัวทองเหรอ่ะ
หนูว่าไม่น่า
อันนี้คือเนื้อจระเข้คัด
อ๋
อ๋อเป็นส
สรรอย่างดี
อ
สปีชีส์อ่าเล็บไทยเล็บ
ปีชีส์เดียวกัน
โอ้
ไทย
เป็น
โหดูเล็บเล็บ
ค่อย ไม่ค่อยยังชั่ว
ทำไม
เป็นเนื้อจระเข้ค่อยยังชั่ว
เอาเนื้อตัวเงินตัวทองก็กินได้
อ่ะก็ก็ถ้าตัวแลนอ่ะมันมีบางโซนเขากิน
เอา
อ่า
ไอ้แต่ถ้าเป็นตัวเงินตัวทองที่เราเจอตามสวนสาธารณะหรือเจอละแวกบ้านอ่ะอันนั้นอ่ะอย่า
สวนลุม ทำไมอ่ะ
มันไม่ค่อยสะอาด
ตัวเงินตัวทองแหละล้อเล่นล้อเล่น
กล้องนี้บินนะ
ไม่ครับไม่ครับนี่คือเนื้อจระเข้นะคะ
เนื้อจระเข้พริกไทยดำ
เฮ้ยแล้วคือมีแบบซอสเซิร์ชอะไรมาด้วยน่ากินอ่ะแต่ดวนนี้
อ่ะเดี๋ยวก่อน
ครับ
มีไม้ครบทุกคนนะ
อ๋อ
กินทุกคนนะ
อุ้ย
กินด้วยกันหมดเลยเนี่ยตามสุดท้ายแล้ว
แต่เนื้อจระเข้เขาบอกว่ามันจะสาบนิดนึงปะ
ผมบอกเลยว่าให้แป้งเลยชิ้นใหญ่สุด
เฮ้ย
แนะนำให้จิ้มน้ำจิ้มก่อน
ผมว่ากลิ่นมันหอมมากเลยนะ
Enjoy ครับ
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกินพร้อมกันดิ
ไอ้กลิ่นกลิ่น
Enjoy Chef
กินพร้อมกันดิ
ดี
กินดีเหรอ
อ่ะ
กินดีกินดี Enjoy ครับเชฟ
อันนี้ รู้สึกว่ามีการหั่นที่ค่อนข้างหนา
กลัวไม่รู้เป็นจระเข้
ไม่รู้ ไม่รู้ว่าที่หั่นหนาเนี่ยเพราะว่าอะไร
เอายัง
เอาละครับเป้งนะครับหนึ่งสองสาม
Enjoy
Enjoy ครับ Enjoy ครับ
Enjoy
ขอจิ้มด้วยแล้วกันเพื่อดับกลิ่นหน่อย
อือหือ
หอมไม่นาน
เฮ้ย
อือหือเหนียวเลย
อืม
เนื้อจระเข้เผื่อใครไม่เคยกิน
ครับ
มันคล้ายๆเนื้อไก่แหละแต่เหนียวกว่า อืม
เป็นเนื้อไก่ที่เหนียวกว่า
เยอะ
อืม เป็นไง
หืม
อืม
ทุกซอกฟันตอนนี้
จจระเข้สักยันต์
ครับ บอกบอกเลยว่าฟันแทงไม่เข้า
ครับ
อืม
นะเพราะว่าเหนียวมาก
เอาล่ะ
อืม
แต่รสชาติของจระเข้เนี่ย มันมีความคล้ายไก่ก็จริงแต่อันเนี้ยด้วยความที่เราอาจจะหมักกันนานด้วยมั้ง
อืม
มีการหมักพริกไทยหมักอ่าไม่รู้อะไรซีอิ๊วอาจจะรส
เกลือ
เครื่องเครื่องปรุง
ดีด้วย อืมเครื่องปรุงหนักตอนนี้เลยชาไปหมดละปาก
อ้าว
ชา
อืมหมักหมาล่าเลย
นัวไงนัวนัวหมาล่าไง
นัวเกิน
อ๋อ
อืม
แต่รสชาติดีเหนียวไปหน่อยถ้าเกิดว่าหั่นให้ชิ้นบางลงแล้วเอาไปทำกับข้าวอ่ะเอ้ยก็แยกไม่ออกนะ
ใช่แล้วก็ถ้าทำใหม่ๆไม่ได้ทิ้งไว้นานอ่ะก็จะเหนียวน้อยลง
ครับผม
อันนี้อันนี้ทิ้งไว้กี่วันแล้ว
ประมาณเจ็ดสิบแปดวัน
ไดเอทเหรอ
ตั้งแต่ปีที่แล้วหรือเปล่า
ไดเอทเหรอไดเอทนะจระเข้
ไดเอท
โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาต่อกันที่สิ่งนี้ดีกว่าค่ะนี่ก็คือตัวเงินตัวทองสไตล์น่าจะเป็นเค้กเหมือนเดิมเนาะ
อ่า
ใช่ครับ
แต่ว่าเขาทำแบบโอ้โห เฮ้ยหน้าโคตรสมจริงอะ
<laughs> หน้าเหมือนมาก
ทำไม
หน้าเหมือนยังไม่พอนะคือริ้วรายทุกอย่างเล็บ มีการแบบจัดเตรียมมาอย่างดี
กลัวเขากัดเหรอ
ไม่ไม่หนูอ่ะไม่ชอบอะไรที่มันเป็นขรุขระมากๆมันมันรู้สึกว่าแบบ
เอ้า เอาจริงไหมหลับตารูปนะ นึกว่าหมูกรอบ
จริงเหรอ
อ่ะหลับตาหลับตาหลับตาอ่ะ
เหมือน
คิดว่าหมูกรอบคิดว่าหมูกรอบหมูกรอบหมู
หมูกรอบ
เออเออเออ
กรอบหมู
หมูกรอบ
คือคือ
ก็มันก็
ถ้าเราไม่ได้มองอ่ะเราจะไม่รู้สึกว่ามันแปลกเพราะว่า
เออ
มันจะมีความเป็นเม็ดเม็ดของเขาอะเม็ดเป็นโบมาแบบจัดเรียงกันแต่ชอบอย่างหนึ่งคือเขาทำสีเหมือน
อ่า ใช่
สีดี
ครับ
ครับ
ทำปากให้น้องด้วย
อ่ะ
แววตาตรงเงินตัวทองจริงๆมันจะเหมือนไม่ค่อยมีแววตาเท่าไหร่นะเป็นดำๆมืดๆอย่างเงี้ยเขาก็เก็บรายละเอียดได้ดีมาก ครับ ขอกินเล็บน้องหน่อยแล้วกันเอาปังเล็บ
เล็บน้องยาวมาก
อืม
เป็นไง
น้องมีห้าเล็บ
อืม
ก็มาเป็นช็อกโกแลตอะแบบ
ใช่เป็นช็อกโกแลต
พอเรารู้ว่ามันมาจากตรงส่วนไหนแล้วก็จินตนาการถึงของจริงออกมัน
น้องปังเคยกินของจริงด้วยเหรอ
ฮะ
ไม่ได้ของจริงที่แบบ
อ๋อ
อ๋อ
เคยเห็นภาพอะไรอย่างเงี้ย
โอเค
อ๋อ
น่ากลัว
ถ้างั้นเดี๋ยวเรามาผ่าน้องดีกว่าเอาผ่าแบบครึ่งอย่างนี้เลยเนาะเราจะได้ดูเห็นว่าสมองของน้องตัวนี้เขาเป็นยังไงบ้างนะ
จัดไป
อุ้ยโหดอะ
โอ้แล้วกูไม่ผ่าเอาปากให้น้อง
อ่ะผ่าปากก่อนก็ได้เพื่อพี่กิตเอาผ่าปากก่อน
พาไปแล้ว นี่
จือจือ
ลึกกว่านี้หน่อยลึกกว่านี้ลึกกว่านี้
จือปาก
จือจือจือ
อ๋อจือปากเหรอ
เจอมาก
น้องจือปากอ่ะ
น้องทางนี้
ครับ
เฮ้ยน่ารักอ่ะพอน้องจือแล้วน่ารักดูข้างๆดิ
กลายเป็นกลายเป็นน่ารักซะไง เฮ้ยมีลิ้นด้วยนะคุณดูดีมีลิ้นนะแลบลิ้นสองสองแฉก
<laughs>
อ๋อเหรอ เออจริงจริงจริง
แลบลิ้นสองแฉก
อ๋อเขาทำลิ้นสองแฉกไว้ด้วย
เออ เอาเริ่มการหั่นนะคะ
ฮะ
เฮ้ยไม่ต่างอะไรจากจระเข้เท่าไหร่เลยนะตัวเงินตัวทองเนี่ย
ครับ
เฮ้ยอันนี้เป็นเป็นคนละไส้กัน
เป็นไรครับผม
ไส้
เฮ้ยเป็นครีม
นี่ครับ
ผลไม้เหรอ
เหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยเหมือนเป็นครีม
มันออกชมพูชมพู
ออกน้ำตาลน้ำส้ม
กระเพาะเหรอ
โอ้ เฮ้ยเขาเก็บรายละเอียดดีอ่ะ
เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยไม่รู้เห็นป่ะ
เหมือนม้ามเหมือนม้าม
แว็บแรกผมเห็นเป็นอะไรรู้ป่ะ
อะไรครับ
แฮม
ฮะ
บ้านี่มันของหวานเนาะ
ตอนแรกผมนึกว่าไอ้นั่นไอ้
สีมันเหมือนอ่ะ
หนูว่าอารมณ์เหมือนครีมวานิลาปะมาลองลองลอง
เนยถั่ว เนยถั่ว
นึกว่าโทคสึ
ทงคัตสึ
โทคัตสึราเมงเหรอ
หมูทอด
น่าจะเป็นสังขยานะครับเลย เอากินแต่ไส้ด้วย
นี่มัน มันคืออะไรอ่ะ หนูรู้หนูรู้หนูรู้
เฮ้ยเป็นไง
ส้มเหรอ
ชา ชาไทยเปล่า
ส้ม
ผมว่าชาไทย
ถั่ว
โอ้ยถั่วเหรออ๋อ
บอกแล้วว่าเนยถั่ว
เนยถั่ว
อ๋อ
ใช่ไหม
แล้วเขียวๆนั่นอะไรอ่ะ เขียวๆที่คอคืออ๋อเขาน่าจะผสมหรือเปล่า
อ่าผสมสีผสมสีอุ้ยแต่เนื้อเค้กกับ ถั่วแบบเหมือนครีมถั่วอร่อยนะ
อืม
ผมอยากให้ปลางเนี่ย
กินข้าว
กินขาน้อง
นี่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  โหพี่โม่
เอ้ยหูย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หวาน
ทำไมอ่ะ
ดูตรงอุ้งเท้าเนี่ยเขาแบบเก็บรายละเอียดตรงนิ้ว
น่ารักเหรอ
เออ
ด้วย
น่ารักเหรอ
โคตรดีอ่ะ
อ่ะเชิญเชิญได้เลย
อ่ะ
งับ
อุ้ยกลิ่นเนยถั่วตรงนี้มาเลย
อันนี้นะครับ
อ่ะฮะดูปลาง
อืมหน่อย
เอาเนยเนยถั่ว
ปลาง
อืม
หวานเจี๊ยบโอแช่
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ
โอ้โหน้ำมันอะไร
เราจะกินในส่วนของ
อ๋องั้นพอ
หัวสมองน้องอุ้ยนี่ฉันฉันเลาะหัวสมองน้องออกมาแล้ว
ครับ
โอ้โห
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
กะโหลกเหรอ
ใช่กะโหลกกะโหลกน้อง
ฮะ
นี่เราเลาะเราเลาะหมดแล้วนะคะตอนนี้ในตัวน้องไม่มีกะโหลกแล้ว ไม่มีแม้กระทั่งสมอง
อุ้ยเฮ้ยดูอย่างนี้นะ
ครับ
ไข่หวาน
ไม่เหมือนฉันว่าเหมือนทุเรียนภูอ่ะดูดิอย่างเงี้ยเหมือนทุเรียน
นั่นเหรอ
เออมันเป็นก้อนๆดูดิ
อย่างเค้กสี่อันที่เราซื้อมาเนี่ยถ้าใครอยากกินแนวแบบ ครีมครีมหน่อยเนาะดูนุ่มๆให้เลือกเป็นอึ่งอ่างไม่ก็เป็นเห็บนะจะ
อืม
โอ้โหแต่แล้ว
นุ่มๆ แต่ว่าถ้าเค้กแบบ sponge แบบเนี้ยก็เป็นตัวเงินตัวทองก็ได้หรือว่าจะเป็นตุ๊กแกก็ได้
สรุปคอมเมนต์บอก
อืม
เอาเค้กปกติดีกว่าค่ะอะไรเงี้ย
เออแต่ใครแพ้ถั่วกินไม่ได้นะ
หนูอยากรู้
อืม
อ่า
ว่าหางอะเป็นยังไง
ก็เหมือนที่ปางกินนั่นแหละน้ำตาลปั้นแหละ
ใช่ใช่เหมือนกัน
ได้ค่ะเป็นน้ำตาลปั้นหมดเลย
ทั้ง
กินอะไรปัง
ทั้งก้อนเลย
โอ้ย
พอพี่
เมื่อกี้เจ็บคอไหม
อุ้ยแต่
นี่
แต่ชอบตรงร้านเนี้ยเค้กเขาอร่อยอ่ะทุกคนเขาไม่ได้มีเค้กแค่แบบว่าหน้าตาประหลาดแบบนี้อย่างเดียวนะ
มีเค้กธรรมดาด้วยใช่ไหม
เออเค้กธรรมดาก็มี รู้สึกว่าจะชื่อร้านว่าร้านเวทมนต์นะคะก็ใครที่แบบว่าเออสนใจก็ลองไปติดต่อซื้อกันได้นะคะเอาไว้สำหรับเซอร์ไพรส์เพื่อนๆเอาไว้
อืม
แกล้ง
งาน
เซอร์ไพรส์มาก
เพื่อน
พิเศษแกล้งเพื่อนหรือว่าจะซื้อมาทานเล่นๆก็ได้นะคะอร่อยดี
เพื่อนอาจจะเป็นคนที่ชอบตรงเงินตัวทองเป็นพิเศษ
จริงเหรอมีเหรอ
มีโอ้ยมีเซอร์ไพรส์ อะไร
พี่
กลัว
เกด
มันกลัวตุ๊กแก
อ๋อก็ถามว่าเซอร์ไพรส์อย่างนี้เหรออย่างนี้เหรอ
มันไป
พี่แป้งตกใจตุ๊กแกหนูตกใจเจ๊
ตกใจมันก็ทอด
เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะพวกเราทั้งหมดห้าคนเนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนถ้าใครชอบและอยากจะให้มีซีรีส์แบบนี้ต่อไปนะคะก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้กันเยอะๆเลยนะที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบาย จระเข้ฟาดหาง
เอือ
ป๊อก
เย้
เอากิเฮ้ย
แกล้งผมเหรอ
ไม่ไม่ ขอโทษครับ
แกล้งผมเหรอ
เรามีโดเรมอนที่เป็น่อ่าสถาปัตยกรรม
ใช
ฐาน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 กว้างนะข้างบนเนี่ย
อืมกว้างมากคน
ไม่แต่ผมมีความรู้สึกว่าตัวใหญ่หนึ่งตัวตรงเนี้ยสวย
แบบเด่นเลยฮะ
ต้องโดเรมอนไง
เออต้องแบบต้องแบบเด่นไปเลย
เด่นตัวเดียว
โดเรมอนนั่งเนี่ยนั่งกวักคือ
ตัวตรงเนี้ย
เดี๋ยวหนูนั่งเดี๋ยวหนูนั่งอยู่ข้างบนแล้วก็นั่งกวัก